ดีค่ะค่ะมันมีสิพาเฮดสปริงล้อทอดค่ะหรือปลาปอเปียเนาะค่ะเนาะค่ะสิ่งที่ได้เตรียมไว้ค่ะก็มีแผ่นเนาะค่ะเนาะะค่มีแผ่นในบ้านมีสิบแผ่นค่ะเป็นแผ่นห่อเนาะค่ะก็มีพักกระลำปีแครอทซอยแบบนี้แหละค่ะซอยยางง่ายๆฝอยๆกลางปรุงเขาก็มีกระเทียมทุบแล้วก็ซับค่ะผงโรดีน้ำตาลอันนี้เป็นเซนเี่ค่ะแค่น์ติสิบห้านาทีแล้วก็เอามาตัดค่ะ แต่เขาเป็นเส่วนหม้อเนวคผัดเนาะแจะได้ว่าเป็นก้อนแล้วเขามีเขาใส่กุ้งค่ะกุ้งแล้วก็ซับนกขนาะแล้วแต่ค่ะจะเป็นหมูหรือว่าเป็นไก่แล้วแต่นกขนาะเป็นตามใจเฮ่าในการนำน้ำเสวยตะพัดซอสปรุงรสซอสหน่อยน้ำมันหอยใส่เกลือจังน้อยดอกพริกไทยนกขนาะค่ะเขาก็บเส้มาเริ่มผัดค่ะค่ะตอนนี้เขาก็บเส้มาผัดค่ะ ตั้งกระทะขึ้นค่ะใส่น้ำมัน,มนลงไปเพราะประมาณน,อนอ้องๆจะเ,ะเคีเ่ยวไปเวลาใส่เต้าเจี้ยว ก็เทียมหอมแล้วก็ใส่ครัวลงไป วดมาต้องใส่น้ำค่ะเพราะว่าน้ำจะออกมาจากผักเองเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาต้องการให้เขาแห้งเขาจะไปห่อค่ะมาต้องใส่น้ำเนาะค่ะเนาะจะกระปรุงค่ะ

พ, uh, พักไหยพักนิ่มองอนขายตั <at S 1> ้งไซสเซนค่ะ problem uh, ใส่งลงไปค่ะผัดตัวันนิ่มนะคะแล้วกะ็ใส่พริกไทยน้อยเนาะพริกไทย ใช่แล้วเ่าจะใส่แต่แกงไว้ค่ะให้เขาเสยดยบน้ามก้อนจีก่อนี่อเอามาห,อห่อเนาะก่อเนาะมัน้องบอ,อปิงลอ้อแผ่นติงล้อของเขาจงังจังบ่เปียกจังบ่ขาดก็ได้แล้วค่ะปิดไฟเลยค่ะ เขา,า,า,าใส่ใส่แปง้งแป้งมันมาก่ะเนาะเอนาน้ำใส่น้อยแล้วก็ใส่ตะแกรงไว้สีค่ะคุณใบเขาแห้งแล้วก็เขากระสิมะนอร์ค่ะ เท่ากับสี่กุมภาพันี์เท่าไหร่เนาะคะเนาะสี่กุมาัเทะา o ฉน ใส่ประมาณหนึ่งซอนโต้เนาะ,ะ,ะเราะเข้ากับเอาพับไปค่ะกนินี้ค่ะกินๆกับไปเนาะพับ่วนะะนี้คามาพับส่วนนี้คามาค่ะใส่แป้งนั้นค่ะแตะค่ะ

The downloads file that I've been using in the media environment. So when I downloaded something through yeah. Google or. Right, you know, right. It. yeah. yeah. It, it's it says where you want to store it. Normally it goes to see users' and documents, but I had transferred that to the left-right thing. Yeah. So I was able to go in and actually found the last. And I was able to transfer it in. as What I learned over the whole line is I should have backed up everything, but not just the barber, but I should have backed up the barber. should be there, but it's a good place to do that. And you uh, also should do it for the evening. But I got around to it. The only thing I've done wrong since that time since I've the, I mean, way to put you down there, I've the new so the solar that the there is supposed to to the to to the C the to to the to the Yeah. yeah. Are you, did you get another the to Yeah. Yeah the have got the also the to It's to to the the to yeah. the to the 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 ค่ะตัวนี้เขากับสีม้าทอดค,ค่ะใส่น้ำมันลงไปเนาะค่ะเพราะประมาณเนาะเนาะค่ะ,ะค่อนข้างเยอะแล้วก็ใส่ไฟกลางค่ะเพราะน้ำมันหอนแล้วก็ลงไปค,ค่ะใส่ลงไปก็ประมาณห้าหกอันเนาะ ตามที่ระะถา่าเฮ้งเย่น่อยตาเอาค่ะให้เขาเีสีเหลืองทองเนาะเขาเปนมากค่อยรับดานเขาจะง่ายเมากเนาะแส่ใช้เขค่อมานกัน อนนี้ก็ได้แล้วค่ะสีน้ำตาลเนาะค่ะเนาะน้ำตาลแล้วเราก็จะตักออกมาไวา้พักไว้ใส่ตะเก่งหรือว่ากระดาษซับก็ได้ค่ะแล้วก็เสร็จไปเห็นน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะน้จำจิ้มนี่แล้วตามมารก,ก็ค่ะอาจจะเป็นน้ำนจิ้มไก่ก็ได้คะ่ะน้ำจิ้มไก่กับว่าตองมานางตง้มเหยียดเนาะ แต่บางมีข้าสีต้มค่ะเอาทีเก็บน้ำจิ้มเองนี่จ้าตอนนี้เขาก็จะเห็ดน้ำจิ้มจ้าน้ำจิ้มของเขากับนี่น้ำนกขนาวน้ำเปาน้ำสมสายชูกค่ะปริมาณพอกันค่ะกับน้ำตาลทรายค่ะอันเขาใส่สามซอนเนาะกับสามซอนเื่ากันค่ะนกขนาอันนี้น้ำตาลทรายกับประมาณสองซอนโตค่ะนะคะอันนี้กับหบักบอชีนนกข่าวน้ำหอมกระเทียมกีบสองกีบ ทั่วคะ่ะทั่วขัวเรียบร,อยรอ้อยแล้วค่ะนตาลนี่กับเป็นพริกเนาะก็นเนาะหันมกักพริกเป็นพริกเอคีนโนก็ได้คะ่ะอัน,นอันนี้ย่านเพชรเนาะกับใส่ร้อยนาจักน้อยเป็นพริกพริก้าเนาะแ,แล้วก็แตงกวาเนาะก็เนาะหาะก้อนอื่น์เลยเนากับสีม,ตมะตูมค่ะค่ะเอาพวกน้ำน้ำเนี่ยใส่ลงไปเลยคะ่ะน้ำตาลคะ่ะ ค่ะเพราะน้ำตาลละลายก็ใส่ได้แล้วค่ะเราก็เห็นหยกอลมรอร้อยเขาเย็นเนาะเขาก็สิเอาพวงอยู่ลังตะตำค่ะตำไปหนึ่ก้อนเนาะก็อ่ะเสร็จแล้วเาก็บตำตำแล้วก็จะใส่ในหม้อค่ะกระเทียม ปิดไฟแล้วค่ะนำตาลเข้ามนละลายเด้อดลอยเดี่ยว,วหันห่นรอบใส่พริกตามน้องไปน้ำจิเห็นเป็นสีแดงๆค่ะแต่ว่ามนีเขาแบบตำพริกหางเห็ดกพลังกันนะคะตุ้ยใส่สพริกขี้หนูเม็ดสองเม็ดนี่กำลังดีค่ะเย็นโตลวแล้ว ร้อย wow. หนาเนาะจแ้วไปบร้อยนาโดยพักชีค่ะค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำจิ้มของเขา เรียบร้อยแล้วค่ะสปริงล้อของเข้าเห็ดบางอย่างเนาะก,ก,ก่ะเนาะค่ะลอไม่เห็ดเมื่อค่ะทังไากาขอพูดณหลายสำหรับมน,นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะก,ก่ะเนาะเจอกันใหม่วิดีโอนะทัสวัสดีค่ะบ๊ายบาย